รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
ยุงลายเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก ควรป้องกันอย่าให้ถูกยุงกัด โดยนอนในมุ้งหรือติดมุ้งลวดในบ้าน หรือทายากันยุง และร่วมกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายให้หมดไป โดยกำจัดภาชนะที่มีน้ำขัง ใส่ทรายกำจัดลูกน้ำ ปิดฝาตุ่ม
หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกิน ก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ บทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่หนึ่งเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิกมาพบกับรายการโลกสีเขียวเหมือนเช่นเคยนะเจ้ากู้วันติดตั้งแต่เวลาเที่ยงเกิงจนแผ่วบ่ายโมงนะเจ้า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์หับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าวัน ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าวันนี้เราก็ยังอยู่พร้อมกับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัชนีอินทโนท่านอาจารย์ประจำหลักสูตรนวัตกรรมเคมีอุตสาหกรรมคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ชวนท่านผู้ฟังเกษตรกรครอบครัวมก.เฮามาจัดการเศษวัสดุเหลือทิ้งให้เกิดความยั่งยืนจะแยะจะใดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะเจ้าตะกี้อาจารย์อู้ไปหลายเรื่องละแปลงปุ๋ยหมักก็ได้แปลงแก๊สชีวภาพก็ดีแปลงไบโอชานะเจ้าเป็นการเผาถ่านแบบปิดเนาะรายละเอียดเป็นจะใดเพิ่มเติมเราไปขอความรู้กับท่านอาจารย์กันต่อดีกว่าท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัชรีอินทโนเรียนเชิญต่อเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
เจ้า ช่วงที่แล้วเราได้อู้ถึงเอาเศษวัสดุไปแต่งเป็นปุ๋ยนะเจ้าแต่จริงๆมันมีวิธีการจัดการหลายวิธีค่ะเนาะทุกวิธีในการจัดการเนี่ยมันก็จะลดผลกระทบของสิ่งแวดล้อมลงได้ทุกวิธีค่ะอย่างที่อาจารย์บอกไปเนาะว่าทำให้มันหายไปเลยอะได้ก่อมันตึงบ่ได้ค่ะอย่างใดมันก็ตึงบ่ได้แต่เราลดได้ก่อ เอาได้เจ้าซึ่งครั้งแรกที่อู้เนาะเราเราพยายามลด โดยการเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักละนะคะและตัวนี้เราลองลองมาอู้กันแล้วว่าเอ๊ะถ้าเราจะ ใช้วิธีอื่นได้ก่ออย่างคราวที่แล้วเนาะคือให้ความรู้ทางด้านการทำไบโอชาไปละ ไบโอชานี่มันก่อลด ปริมาณการปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกเหมือนกัน บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเผาเหมือนกัน มันจะมันก็เผาเหมือนกันนะมันก็ต้องปล่อยเหมือนกันค่ะแต่อย่าลืมว่ากรรมวิธีในการทำไบโอชาเนี่ยมันจะบ่เหมือนการเผาทั่วไปเจ้าเพราะถ้าเผาเศษวัสดุเพื่อเอาขว้างเนี่ยมันจะเผา ในที่โล่งเนาะเผาควันมุ้งมุ้งจุ้งจุ้งไปเลยนะคะแต่ถ้าเป็นไบโอชาเนี่ยเราจะเผาในสภาวะปิด เนาะซึ่งสภาวะปิดมันดีจะได้อันนี้มันก็จะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์หน่อยละเผาในสภาวะปิดมันจะมาทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ที่ทำให้เกิด ภาวะโลกร้อนเนาะเพราะว่า เวลาเราเผาในที่ปิดเนี่ยสารสารอนินทรีย์ระเหยง่ายที่มันอยู่ในเศษวัสดุอ่ะมันจะค่อยๆคายออกมาค่ะ
เจ้า
แล้วพอมันคายออกมามันก็จะทำให้ช่วยติดไฟได้ง่าย
เจ้า จะ
เจ้า
จะต้องลืมให้ฟังแหมน้อยเนาะเจ้าว่าอันกรรมวิธีในการอันอันเนี้ยเรื่องการเผาแบบใช้เตาไบไบโอชาเนี่ยเจ้าจันอันในระบบปิดเนาะมันหันที่จันเคยเล่ามีมีเตาขนาดน้อยกับขนาดใหญ่เนาะใจถังแม่นกับเจ้าถังน้ำมันเอเนาะเจ้า
เหมือนเตาแก๊ส <laughs> เจ้า เจ้า เจ้า
จะให้ได้ลืมแหมน้อยเจ้าว่ามันเป็นจะได้เอเจ้า
แม่น อ๋อการเผาเนาะวิธีการเผาจะบอกเข้าค่ะ
เจ้า
นะคะถ้าเป็นเตาเล็กนะคะเตาเล็กมันเป็นเตาขนาดประมาณร้อยลิตรเนาะแต่ถ้าเป็นเตาใหญ่ก็จะเป็นเตาขนาดสองร้อยลิตร นะคะและการออกแบบเตามันก็จะมาเหมือนกัน นะคะถ้าเป็นเตาเล็กจะมีแกนกลางของเตา เนาะแล้วก็จะมีการเจาะรูในแกนกลางของเตา นะคะเพื่อทำให้เกิดการถ่ายโอนความร้อน เนาะไปยังเศษวัสดุที่เราจะต้องเปลี่ยนเป็นไบโอชา ก้อยๆให้มันเปลี่ยนค่ะเราก็ มันน้อยคือสามชั่วโมงนะคะเพราะไม่ได้เผาโดยตรงเนาะแต่ถ้าเป็นเตาใหญ่
เจ้า
นะคะถ้าเป็นเตาใหญ่เราจะเผาประเมินค่ะเพราะเราใช้โดยตรงเราให้ความร้อนโดยตรงกับเศษวัสดุแต่เราจะมีฝาปิด นะคะมีฝาปิดกับมีปล่องอันเนี้ยเพื่อป้องกันไม่ให้การสูญเสียความร้อนออกนอกเตา เพื่อความร้อนมันอยู่ในเตาฮะนะโอบอยู่ในเตาฮะนะ แล้วเอาความร้อนที่ได้เนี่ยค่อยๆเปลี่ยนวัสดุจะเป็นไบโอชาเนี่ยให้มันเปลี่ยนเป็นไบโอชาค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน ซึ่งมันแบบเหมือนกันแต่ถ้าเราเผาในที่โล่งอ่ะมันลามไปโวยขนาดมันก็ค่ะเขาเผากำเดียวนะมันลามไปตรงตีเลยเกษตรกรบางคนคุมไฟบ่ได้นะคะ
เจ้าแม่น
ลามก็ปล่อยมันลามอ่ะอันนี้คือความแตกต่างเจ้า
เจ้า อ๋อเจ้าแล้วก็ซึ่งซึ่งเตาไบโอชาคำไทยอาจารย์ใช้คำว่าอย่างก็ทาน ชีวภาพอีก
ถ่านชีวภาพ
เจ้า
เจ้า
อันนี้คืออันก็เราจะได้อันทานที่อันเอาไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรโดยก็ได้โดยแม่นกับเจ้าหลังจากที่เราใส่เศษวัสดุในในเตาขนาดร้อยลิตรหรือว่าสองร้อยลิตรนี้แล้วอาจารย์มาว่าสามารถไปใช้ในเรื่องของการเกษตรก็ได้อีแม่นกับเจ้า ผงถ่านที่ได้เจ้า
แม่นเจ้า
มันเกิดประโยชน์ตัวอีกกับเจ้าจานเจ้า
เจ้า แม่นเจ้า ก็คือไบโอชานี่เนาะใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรอย่างไรหนึ่งคือช่วยฟื้นฟูสภาพดิน นะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่ปลูกพืชไร่อย่างเช่นข้าวโพดกับข้าวเนาะ เขามักจะใช้สารเคมีเยอะอะค่ะมันก็จะทำให้ดินเราแข็ง ถ้าเขาใช้ไบโอชาพุยลงไปในนาข้าวของเขามันก็จะไปเพิ่มเพิ่ม ดินกับดินลดความแข็งของดินลง
เจ้า
สองของไบโอชาก็คือเอาใส่กับปุ๋ยเอาไปผสมกับปุ๋ยเลยค่ะปุ๋ยสองน้ำคู่ ไบโอชาหนึ่งน้ำคู่ ถ้าตีนาเป็นพื้นที่อินทรีย์เกษตรหรือปลอดสารเราก็ใช้ปุ๋ยหมัก นะคะแล้วก็เอาปุ๋ยหมักใส่สองคู่
เจ้า
ไบโอชาใส่หนึ่งคู่แต่แต่ต้องดูพื้นที่ตัวนะคะถ้าพื้นที่ใหญ่ก็ต้องเพิ่มแต่อัตราส่วนจะเป็นจะอีสองต่อหนึ่ง ถ้าถ้าปุ๋ยหมักเนาะพ่อแม่พี่น้องใส่สี่คู่ไบโอชาพ่อแม่พี่น้องต้องใส่สองคู่ ถ้าปุ๋ยหมักพ่อแม่พี่น้องใส่สิบคู่ไบโอชาก็ใส่ห้าคู่เนี่ยค่ะ
เจ้า
ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของดินในพื้นที่เฮาตัวนะว่าพื้นที่เฮาหนึ่งไร่เฮาควรจะใช้ตะใดอะค่ะแต่สัดส่วนของปุ๋ยกับไบโอชาควรจะเป็นสองต่อหนึ่งสองส่วนปุ๋ยหนึ่งส่วนไบโอชานะคะแล้วมันจะช่วยอะไรอย่างช่วยกักเก็บธาตุอาหารพืชค่ะ
เจ้า
และมันอย่างไรอะกักเก็บและอย่างไรเฮาก็จะได้บ่ต้องใช้ปุ๋ยในปริมาณที่มากเกินไป เฮาก็จะช่วยรักษาสภาพแวดล้อมของดินในพื้นที่เฮาได้ตัว
อืม
เกษตรกรบางคนนะคะถามอาจารย์ว่าถ้าเฮาใช้กับปุ๋ยเคมีได้ก็เฮาก็ใช้ปุ๋ยอาจารย์ว่าได้ได้ในกรณีไหน ได้ในกรณีที่เฮาสามารถรักษาทรัพยากรดินได้ ไบโอชามันก็จะกักเก็บ ปุ๋ยไว้ในตัวมัน
เจ้า
เกษตรกรก็จะได้มาต้อง ก็จะได้ลดการใช้ปุ๋ยปริมาณปุ๋ยที่ใช้ก็จะใช้ได้อย่างเหมาะสมเพราะณปัจจุบันนี้บัดเดี๋ยวนี้นะคะ เกษตรกรจะใส่ปุ๋ยก็ต่อเมื่อเห็นผลผลิตมาก เมื่อใดที่เห็นว่าเฮ้ยใบมันเหลือง นั่นก็ค่ะใส่ปุ๋ยเลย
เจ้า เจ้า
ถ้าใบมันเขียวเออเฮามาใส่ปุ๋ยละแสดงว่าใบมันมันมันยังมาตายตัวมันยังก็ค่อยค่อยๆไงก็ค่อยไงอยู่นะคะ
เจ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมของเกษตรกรในการใส่ปุ๋ยก็คือมองเห็นภายนอกของต้นพืชค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วต้นพืชเหลืองน่ะ ถามว่า ในดินถ้าหนามมันมีธาตุอาหารเยอะก็มันมีเยอะนะคะแต่พืชบ่สามารถเอาไปใจได้เพราะดินมันแข็งรากพืชมันบ่สามารถชอนชัยหาแหล่งอาหารได้จะยาค่ะ
เจ้า
อันนี้คือประโยชน์ของไบโอชาเจ้า
อ๋อถ่านชีวภาพที่อาจารย์ว่าเต่าในระเผาในระบบปิดเนี่ยนะเจ้าเนาะมีเต่าใหญ่เต่าน้อยที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังมันดีจะอี้นะเจ้าลดความแข็งกระด้างดินบะแข็งบะด้องอีนะอาจารย์เนาะดินก็ล้วนซุยปุ๊เอนะเจ้าเนาะก็ทำให้หากมันปุ้งโวยแม่งกะเจ้าหาอาหารได้ดีแล้วก็พืชก็ใหญ่โวยนะเจ้าอาจารย์เนาะอันก็อาจแบ่งปุ๋ยมักก็ได้เนาะเฮาบะเผาละเฮาก็มาแบ่งปุ๋ยมักสองเฮามาแบ่งเต่าถ่านไบโอชาหรือว่าเต่า
เจ้า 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 แม่นเจ้าเจ้า
ชีวภาพกันเอามาปรับปรุงบำรุงดินก็ได้นะเจ้าแล้วก็ควันก็บ่มีนักตัวเนาะนอกจากนั้นอาจารย์ว่า
เจ้า
เอาไปเนี่ยอย่างก็แก้ชีวภาพอีกเจ้ามันเป็นจะได้เจ้าจารย์เจ้า
อ๋อ อ๋อทำแก้ชีวภาพเนาะ
เจ้า
เออเคยหั่นเนาะเป็นจะทำเป็นบ่อค่ะเป็นบ่อเลยแล้วเป็นก็จะเอาแก้เอาเอาเศษวัสดุเนี่ยไปขว้างในบ่อแต่เป็นบ่อปิดนะคะแล้วมันก็จะต่อต่อออกมาตรงปากบ่อนิดนึงเนาะ
เจ้า เจ้า
เอาเศษวัสดุไปใส่ในห้างมันก็เหมือนเป็นการหมักนะคะแล้วก็เอาเศษอาหารใส่ไปตัวเพราะเศษอาหารจะเป็นแหล่งของเชื้อจุลินทรีย์เนาะที่มันจะช่วยกินกินกินวัสดุเปลี่ยนไปเป็นแก๊สค่ะ เขาก็เอาไปขว้างในห้างเขามีเศษวัสดุเขาก็ขว้างในห้างแล้วเขาก็ต่อต่อต่อออกมาเหมือนต่อแก๊สอะค่ะแล้วเขาก็ต่อต่อแก๊สเนี่ยเข้าไปในเตาไฟบ้านเฮาเขาก็ใช้เป็นแก๊สหุงต้มได้เลยค่ะ
เหมือนกับเปิ้นว่าในฟาร์มปศุสัตว์อย่างเงี้ยในเปิ้นเลี้ยงเลี้ยงหมูเอียเนาะเจ้าอาจารย์เนาะเปิ้นก็ต่อต่อฮื้ออันอันขี้หมูนะเจ้ามันไหลไปในต่ออันนะแล้วไปอยู่ในโม่งในถังเปิ้นแล้วก็มีฝาตึ๊ดแล้วก็มีต่ออันแมนออกมาเอียเจ้าอันนั้นคือใจ
เจ้า เจ้า เจ้า
เปิ้นของก๊าซชีวภาพเนี่ยค่ะเจ้าอาจารย์เจ้า
แม่นเจ้าคือแก๊สชีวภาพ
อ๋อ จากขี้หมูเอเนาะเจ้าเนาะอันถ้าเป็นวัสดุเหลือทิ้งอย่างเฮานี่เฮาก็ทำได้เหมือนกันกับเจ้าจากวัสดุ
เจ้า ทำได้ค่ะ
อืมเจ้า
ทำได้ค่ะแต่เราต้องมีองค์ประกอบอีกอันหนึ่งก็คือมูลสัตว์
เจ้า
อย่างอย่างอย่างที่พี่แสงเดือนอู้น้องว่าเออมันมีคนเนี่ยฟาร์มหมูแล้วเอาขี้หมูมากๆอย่างถ้าเรามีขี้หมูแล้วซ้ำดีค่ะเป็นแหล่งแบคทีเรียที่ดีแล้วเรามีเศษใบลำไยแห้งอ่ะอุ้ยเราเนี่ยไงเขาก็ใส่ลงไปในบ่อไปกันเลย
เจ้า เจ้าอ๋อ
ใส่ไปได้เลยค่ะ
เอาศูนย์ด้วยกันก็ได้กับเจ้าอาจารย์เจ้าเนาะ
เจ้าเอาสูนกันเลยเจ้าได้ค่ะเศษอาหารก็ยังใส่ได้เปลือกผลไม้ก็ได้ค่ะ
เจ้า แล้วก็ เจ้า อ๋อค่ะเจ้า แล้วแล้วเมินกับเจ้าอาจารย์เจ้ากว่ามันจะได้ก๊าซชีวภาพออกมาซึ่งเราได้ใจ
เจ้า
อาจารย์ต่อไปต่ออันหุงต้มแก๊สหุงต้มเฮาอีกก็ได้กับเจ้า
ได้ค่ะเอาไปทำอาหารก็อยากได้เลยเจ้าแทนแอล
อ๋อ
พี จี กับแก๊สหุงต้มบ้านเฮาได้เลย
เจ้าโอ้
จากที่พี่แสงเดือนอู้เนาะว่าเมินก็อย่างมันก็จริงๆถ้ามันเกิดการหมักแบคทีเรียเฮาดีหมักได้วันสองวันมันก็ได้แก๊สละค่ะแต่ปริมาณแก๊สมันอาจจะนักพอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้แก๊สนักๆเราต้องมีหลายบ่อค่ะแต่อันก็บ่อที่เรามีถ้าเรามีก็ต้องมีขนาดใหญ่หน่อยนะเจ้า
เจ้า เจ้าอันนั้นก็อาจจะเหมาะสำหรับอันอันอย่างก็เกษตรกรที่เปิ้นทำฟาร์มอะไรอย่างใหญ่ๆตัวเอ็นะเจ้าเนาะมันเตื้อมัน
เจ้า
เลี้ยงหมูอย่างเงี้ยเนาะกลิ่นมันเหม็นออกมาคนแวดบ้านก็เหม็นอยู่ในก็ม่วนเอ็นะเจ้าเพราะนั้นเปิ้นก็แปลงแปลงแปลงบ่อใหญ่ๆเอ็เนาะมีระบบปิดระบบอะไรอย่างเปิ้นถ่ายน้ำอันล้างขี้หมูอย่างลงไปในห้านเอ็เนาะแหมเมินมันก็อันเกิดก๊าซออกมาต่อต่อไป
เจ้า
ในครัวเรือนเนี่ยกินก็ได้นะเจ้าแก๊สตรงนั้นเนาะอันนั้นก็เป็นแถมระบบหนึ่งอีมันค่ะเจ้าอาจารย์เจ้าที่เราจะเอาเศษวัสดุเหลือทิ้งอื่นๆลงไปแถมก็ได้เนาะนอกจากนั้นเราเจ้าอาจารย์เจ้าเราจะจัดการวัสดุเหลือทิ้งให้เกิดความยั่งยืนมีคำแนะนำอย่างเพิ่มเติมแห่งกับเจ้าท่านอาจารย์ในช่วงนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอรพัชรีอินทโนเจ้าจาก
เจ้า แม่นเจ้า
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ท่านอาจารย์ก็ประจำหลักสูตรนวัตกรรมเคมีอุตสาหกรรมเจ้าเชิญต่อเจ้าช่วงท้ายเจ้าอาจารย์เจ้า
เจ้าจริงๆมีแห่งวิธีนึงเนาะก็คือเอาไปทำเป็นถ่านเจ้าเอาไปทำเป็นถ่านเราก็จะได้แบบลดค่าใช้จ่ายในบ้านโดย
เจ้า
แต่งถ่านเอาคนเดียวนะคะมีเตาเผาถ่านแต่ว่าเตาเผาถ่านกับเตาเผาถ่านชีวภาพมาเหมือนกันนะคะถ้าเตาเผาถ่านเนี่ยจะได้น้ำส้มควันไม้ตัว แต่ถ้าเตาเผาถ่านชีวภาพจะมาได้น้ำส้มควันไม้นะคะแยกออกจากกันให้ได้นะคะถ้าใครเข้าใจผิดว่าเอาเตาเผาถ่านไปแปลงถ่านชีวภาพแล้วเอามาใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรนี่ใช้บ่ได้เลยนะคะ เพราะมันคนละอย่างกันสมบัติจะบ่ได้เหมือนกัน นะคะแต่วิธีแห่งวิธีหนึ่งที่สามารถลดได้เนาะลดแก๊สเรือนกระจกได้ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ก็คือเอาเศษวัสดุหมู่เนี้ยมาแปลงเป็นถ่านเจ้า ก็คือหมูถ่านอัดแท่ง นะคะเอามาใช้ในครัวเรือนก็ได้ นะคะหรือจะเอาขายก็ได้อันนี้ก็จะเป็นแห่งวิธีหนึ่ง นะคะที่จะช่วยจัดการเศษวัสดุให้มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเจ้า
อ๋อลืมอันก็อันนี้เนาะตอนเจ้าจานเจ้าบางคนที่เปิ้นอันพ่อแม่เปิ้นยะนาเอเนาะแหมแหมส่วนนึงเปิ้นก็เลี้ยงงัวเอ้เจ้าจานเจ้าเปิ้นก็เอาพ่อแม่เปิ้นเกี่ยวข้าวแล้วไอ้เนาะเปิ้นก็เอาเฟืองมาอัดเป็นฟ่อนเอาให้งัวกินเอ้เจ้าพองัวมันถ่ายมูลออกมาไอ้เนาะเปิ้นก็เอาขี้งัวนะไปใส่ในโต้งในที่เปิ้นยะนาเอ้เจ้าเหมือนกับว่า
เจ้า อันที่ เจ้า เจ้า
อันไปเพิ่มปุ๋ยคอกให้กับในโต้งเปิ้นเตยเอเจ้าจานเจ้าเหมือนกับว่าใจวัสดุเหลือทิ้งให้เกิดประโยชน์เอเจ้าอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันอีกกับเจ้าท่านจานเจ้า
ได้ค่ะอันนี้ซ้ำดีค่ะเหมือนเป็นเกษตรหมุนเวียนเนาะค่ะ
<laughs>
เหมือนเป็นเกษตรหมุนเวียนเลยเขาปลูกข้าวเขาได้ข้าวตัวเอาไปขายเอาไปกิน แล้วเขาก็เจอเศษวัสดุเขาก็บ่เผาเขาก็บ่ขว้างเขาเอาไปให้งัว งัวกินปุ๊บถ่ายออกมาเป็น หมู มาใช้ต่อในพื้นที่เกษตรของเขาเองเนี่ยค่ะอันนี้เป็นห้องเหมือนเศรษฐกิจหมุนเวียนซ้ำดีเลยค่ะอันนี้ซ้ำลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้เยอะเลยค่ะเพราะว่าเขามาเผาเนาะ เน้นหัวเอาบางบางที่เป็นกะอัดเป็นฟางก้อนขายนะคะ
เจ้า แม่นเจ้าแล้วบางตี้เปิ้นก็เอาไปอันลบเนาะอย่างเกษตรกรเปิ้นปลูกหอมเอียเจ้าจานเจ้าเปิ้นก็ลบอันเปิ้นก็อันปลูกหอมเสร็จเปิ้นก็เอาเฟืองลบลบลบเนาะหดน้ำลงไปเอียเจ้า
เนาะ เออแม่น เจ้า แม่นค่ะเอาไป
โอ้แถมเมินมา อันหอมเตรียมก็ขึ้นมาเว้ยเนาะอันเปิ้นให้กินผักป้อมเปิ้นก็หว่านผักป้อมตัวไปแหมหดน้ำกำก็ได้เก็บตึงผักป้อมเก็บได้ตึงอันอย่างก็หอมเตรียมเอียเจ้าตามหิมหิงเปิ้นก็หว่านเม็ดผักกาดไป
เจ้า เจ้า
ผักกาดจ้อนพ่องกะหล่ำปีกะหล่ำดอกเอียเจ้าเหมือนกับเป็นภูมิปัญญาป้าอุ้ยแม่อุ้ยที่เปิ้นแยะกันเอียเจ้าเอามาลบ
แม่นค่ะ
แปลงของเตรียมเอียเจ้าเฟืองนะเจ้าเปิ้นเปิ้นขายตัวเนาะ
ได้ แต่ฟางข้าวนี่เฟืองเจ้าเฟืองเปิ้นก็ขายค่ะ
เจ้า เจ้า
เฟืองนี่นะเอาเอามาลบอย่างที่ที่แสงเดือนอู้นี่ดีเลยนะคะแต่จะไปลบหนาเกินเนอะเพราะถ้าลบหนาเกินมันจืดเนาะเดี๋ยวตั้งลุ่มๆมันก็จะเป็นฮาแหมเมาะเนี่ยค่ะ มันก็จะกลายเป็นแบคทีเรียหน่วยมาใหญ่แหมเมาะอย่าเพราะมีเกษตรกรเอาไปลบบัดเต้าค่ะ ลบบัดเต้าแล้วลบหนาเกินช่วงนี้มันฮ้อนเนาะต้นก็บอกว่าเออเอาฟางหนาๆนะมันจะได้อุ้มน้ำได้ง่ายกลายเป็นว่าบะเต้าติดเชื้อค่ะ มาใหญ่ใหญ่หน่วยมางามถามว่าใหญ่ก็มันก็มันก็น้อยกว่าปกติแต่มันหน่วยมันบ่ค่อยงามในมันบ่ค่อยแดงเนี่ยค่ะก็จะเป็นเป็นจะอี้ไปแหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาลบเนี่ยก็เอาลบบางๆบอกให้มันคุมอุณหภูมิในดินได้
เจ้า
เมื่อวันกับเมื่อคืนบอกให้มันต่างกันนั่งอี้ก็พอเจ้า
เจ้ารวมถึงใบไม้ใบหญ้าเนาะอันเฮาตัดหญ้าอย่างแล้วเฮาก็เอาคลุมเก๊าไม้เฮาได้อยู่เอียนะเจ้าเนาะโดยเฉพาะส่วนลำไยส่วนไม้ผลเอียเนาะตัดหญ้าแล้วเฮาก็คลุมพุมหรืออันก็กองไว้หิมๆเฮาแปลงปุ๋ยหมักพอมันย่อยสลายเฮาก็เอามาอุยตามพื้นลำไยอีกก็ได้แม่นก็เจ้าตามส่วนไม้ผลต่างๆ
เจ้า ได้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการบริหารจัดการวัสดุเหลือทิ้งเนาะในการเกษตรโดยแล้วก็ในบ้านในจองที่อาจารย์เล่าให้ฟังแปลงปุ๋ยหมักก็ได้แก้ชีวภาพก็ดีเตาไบโอชาหรือว่าเป็นถ่านชีวภาพเนาะปรับปรุงบำรุงดินได้
เจ้า เจ้า
แล้วก็เป็นเตาถ่านก็ได้น้ำส้มควันไม้เตยแล้วก็มาแปลงถ่านเตยนะเจ้าแล้วก็เป็นวัสดุคลุมดินนะเจ้าเพาะเห็ดก็ได้เนาะเจ้าเนาะเฟืองเอามาเพาะเห็ด
เจ้า แม่น เจ้า
<laughs> หันกรมส่งเสริมบอกว่าลดเผาได้ห้าดีเจ้ากรมส่งเสริมการเกษตรบอกว่าอันอันอย่างก็อันสุขภาพดีดินดีอย่างอย่างก็
<laughs>
สิ่งแวดล้อมดีรายได้ดีอย่างอย่างเจ้าอากาศก็ดีเนาะเพราะนั้นก็
เจ้า
มาทำปุ๋ยหมักวัสดุเพาะเห็ดก็ได้เป็นพลังงานทดแทนก็ได้นะเจ้าอาจารย์มีอย่างเพิ่มเติมช่วงท้ายเพื่อเกษตรกรพ่ออุ้ยแม่อุ้ยครอบครัวมกเฮาสนใจงานอันเกี่ยวกับไบโอชาที่อาจารย์ทำงานวิจัยหรือว่าเรื่องอื่นๆเนาะที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเคมีอุตสาหกรรมที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่กับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัชรีอินทนูอาจจะติดต่อผ่านช่องทางไหนจะได้ได้พ้องเจ้าอาจารย์เจ้ากับงานวิจัยที่อาจารย์อู้มา
เจ้า อ๋อ เจ้าถ้าเกิดอยากมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือแลกเปลี่ยนความรู้กันก็สามารถติดต่อได้ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยโจ้ได้โดยตรงเลยเจ้ามีชื่อ อาจารย์ธนูและติดบอกบอกกับคณะได้เลยค่ะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันแต่สุดท้ายนี้เนาะก็อยากจะเมื่อพ่อแม่พี่น้องแม้ว่าจะเป็นผู้สูงวัยเข้าใจอะไรอย่างยากเลยค่ะแต่ขอให้ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมนิดนึงนะคะเพราะมันจะส่งผลกับลูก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 หลานหลานเฮาเนาะลดการเผาลงน้อยสักน้อยเตอะนะคะ
เจ้า
มันก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมเราดีขึ้น
ได้ เจ้าเนาะก็อันดินดีน้ำดีเนาะสุขภาพเกษตรกรก็ดีผลผลิตก็ดีเนาะหากมันปุ้งโวย
เจ้า เจ้า
พืชก็ใหญ่โวยนะเจ้าเพราะนั้นก็ช่วยกันลดการเผานะเจ้าพื้นที่เกษตรเริ่มถึงในบ้านในจองของเรากวาดต้อมๆฮื้อไก่มันขี้แถวหั่นก็ได้นะเจ้าเลี้ยงไก่ตัวนะ
เจ้า
มันก็ได้มูลมันตัวเนาะแล้วก็ดินก็ดีเจ้า
แม่น
บะลำไยก็แหกปุ้งโวยเนาะเจ้าอันดูต่างใหญ่วันใหญ่ขึ้นนะเจ้าผลผลิตก็ดีถ้าจะเติมปุ๋ยเคมีหน่อยก็บ่เป็นอย่างเนาะก็สามารถควบคู่กันไปได้เป็นเกษตร
เจ้า เจ้า เจ้า
จี เอพี
เจ้า
ที่มีความเหมาะสมนะเจ้าเอาเป็นว่าท่านฟัง
เจ้า
ให้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัชรีอินทโนท่านอาจารย์ประจำหลักสูตรนวัตกรรมเคมีอุตสาหกรรมคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่เบอร์โทรศัพท์ท่านอาจารย์ได้ก็เจ้าท่านอาจารย์เจ้า
ศูนย์เก้าสี่หกหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเจ้า
แห่มกรรมเจ้าอาจารย์
ศูนย์เก้าสี่หกหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเจ้า
เจ้าก็ติดต่อท่านอาจารย์ได้เลยเนาะศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สี่ เจ็ดนะเจ้าท่านอาจารย์ก็มาในส่วนของสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ก็มีท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภินันท์สุวรรณรักษ์ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้และทีมงานคอยประสานให้นะเจ้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เวลาเสี่ยงแล้วละขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมบทความเกษตรทางอากาศกู้วันอาทิตย์ตอนเที่ยงเกินจนถึงบ่ายโมงสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อหน้ายินดีจัดนาคสวัสดีเจ้า ฮ่าขายของมาจากเมินเงินเก็บก็บ่มีจะมีเงินไว้ใจตอนแก่ก็หา
โห ตัวยังมาฮู้ตะกาว่ามีกอชแล้วแน่ก็กองทุนการออมแห่งชาตินะก้า
แล้วกอชจะเนี่ยให้เรามีเงินใจตอนแก่ได้อย่างใดอ่ะ
ก็ออมเงินนะกะตัวเปิ้นเปิดให้ออมเงินตั้งแต่อายุสิบห้าถึงหกสิบปีเริ่มต้นออมแค่ห้าสิบบาทสูงสุด สามหมื่น บาทต่อปีหับเงินสมทบเพิ่มทันทีในเดือนถัดไปสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปีพออายุครบหกสิบก็มีเงินบำนาญรายเดือนไว้ใจแหมนะ
โอ้ยอย่ามาดีแต่ว่าอันป่าเปิ้นไปสมัครพังเหรอ
ได้เลยง่ายๆแค่ปลายนิ้วสมัครได้ที่แอปพลิเคชันกอชหรือ ไลน์ กอช แอท เอ็น เอส เอฟ ดอท ที เอช หรือโทรสอบถามที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
บดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด สิบเก้า เริ่มวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป กับหน้าสีเขียวครอบครัวมกสปะของดีบ้านเฮา ตึงก้าไม้พันดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมกผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง ก็วันเสาร์ แปดโมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด แล้วพบกันนะเจ้า